สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้ค่ะพี่มีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีๆมาแนะนำให้รู้จักกันค่ะ นั่นคือผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ดี เท็น Plus ค่ะ ตัวนี้เห็นแล้วเปล่า ค่ะ ตัวนี้มีคอลลาเจนมากถึง หกพัน มิลลิกรัมด้วยกัน และนอกจากนี้ค่ะยังมีผงทับทิม คอลลาเจนจากปลา โปรตีนสกัดจากถั่วเหลือง สารสกัดจากเมล็ดองุ่น สารสกัดจากเปลือกสน อะเซโรลาเชอรี่ รวมถึงยังมีวิตามินมากมายอีกหลายชนิดด้วยเลยค่ะ ค่ะและที่สำคัญนะคะ ดีเท็นพลัส ตัวนี้เป็น sugar free ค่ะ ทานแล้วไม่อ้วนแน่นอน ทานง่ายๆค่ะ เพียงแค่ฉีกซองละลายกับน้ำเย็น ทานวันละหนึ่งซองเท่านั้น จะทำให้ผิวของคุณดูเปล่งปลั่งสดใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ดูมีออร่าจากภายในค่ะ ค่ะ อย่าลืมนะคะ ลองไปหาซื้อหาทานกันดู แล้วก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะว่าตัวนี้เนี่ยไม่แพงอย่างที่คิดเลย เพียงแค่กล่องละหกร้อยกว่าบาทเท่านั้น ถ้าเทียบกับสรรพคุณของมันแล้ว คุ้มค่ามากเลยค่ะ